ลักษณ์ของเขานะครับ มีคำว่า Wildtrak ด้วย ตัวนี้ก็มือจับก็มี Smart Keyless สามารถที่จะล็อกรถหรือปลดล็อกได้นะครับของตัวนี้ หลังคานะครับผมด้านบนนะครับอันนี้เป็น wrap กันสีแบบ two-tone นะครับ ผมก็หลังคาก็เป็นหลังคาขาวนะ แล้วก็จะมีขีดสีดำนะครับตัดด้วย แล้วก็หลังคาตัวเนี้ยเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak ก็คือเป็นราวหลังคาแบบลอยนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ก็จะ wrap เป็นสีดำด้วยนะครับผมก็คือเราใส่ใจ detail ในการละเอียดนะครับรายละเอียดในการ wrap แล้วก็ อุปกรณ์การ wrap นะครับ ตัวนี้ก็ได้มาตรฐานนะครับ เป็นค่าเป็นเกรดเพชรนะครับ ผมตัวนี้ ด้านล่างตัวนี้นะครับ ผมเป็นชุดแต่งของตัววิกเตอร์นะครับ ท่อหลอกตัวนี้ก็จะเป็นท่อหลอก เป็นเลข8นะครับ จะเป็นสี โครเมียมนะครับ ผมตัวนี้ ท้ายนะครับ ผมจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ นี่เป็นฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็นะครับ ผมของอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็คือลูกค้านะครับ อันนี้เป็นท่อเพราะเราเปลี่ยนท่อนะครับเปลี่ยนเป็นท่อของ SKS นะครับ ตัวนี้